ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟัง กำลังฟังทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับผมกำลังคุยกับท่านเรื่องของตำนานทุเรียนนะแล้วก็เล่ามาถึงตอนที่พูดถึงว่า เรา มีการที่จะปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรต่ออะไรต่างๆกัน ซึ่งโดยสรุปแล้วก็คือว่า ทุเรียนที่เป็นที่นิยม ก็จะเป็นทุเรียนก้านยาว หมอนทอง อันนี้ก็จัดว่าเป็นทุเรียนที่มีราคาแล้วก็ลูกก็ ใหญ่โตมโหฬาร นะฮะกว่าทุเรียนพันธุ์อื่นแต่ว่าจริงๆแล้วไอ้ลูกใหญ่ลูกเล็กนี่มันมีพันธุ์พื้นเมืองเยอะแยะ นะหรือว่าอย่างทุเรียนบางคนก็ชอบ ลูกไม่ใหญ่โตนักเนื้อก็เหนียวหนึบอย่างทุเรียนพันธุ์ชะนีนะฮะอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ ทุเรียนพันธุ์ทุเรียนก็เริ่ม มีกระจายตัวกันไปในหลายที่ คราวนี้ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับทุเรียนเนี่ย หลายคนจะไปเข้าใจว่า พันธุ์นู้นนี้นั้น เวลาจะประกาศพันธุ์เนี่ย มันต้องประกาศโดยหน่วยราชการครับ แต่ที่เรียกเรียกกันเองพูดพูดกันเองนี่ก็ ก็ว่าไปตามสถานที่ต่างๆจะเรียกว่าอะไรอะไรแต่จริงๆแล้วสายพันธุ์มันก็ยังอยู่แบบดั้งเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าปลูกต่างที่กัน รสชาติอาจจะแปรเปลี่ยน ต่างการบำรุงรักษากันไปบ้าง มันก็เป็นแบบนั้น คราวนี้ เราก็เริ่มมีทุเรียนพันธุ์ลูกผสม เหตุที่เกิดทุเรียนลูกผสมเนี่ยนะครับ ก็ทางสถานีวิจัยพืชสวนพริ้ว นะซึ่งอยู่ในแหล่งทุเรียน ก็ได้ ปลูกทุเรียนลูกผสมจันทบุรีหนึ่ง สอง สามอะไรนี่ท่านไป เช็คดูตรวจดูก็จะรู้ แต่ นะวันนี้ ชื่อของทุเรียน มันก็ยัง คง ปลูกทุเรียนสายพันธุ์ ก้านยาวหมอนทองอะไรกันอยู่อย่างเงี้ย นี่หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วทุเรียนภูเขาไฟล่ะ แล้วทุเรียนป่าละอูล่ะ อันนี้ มันต้องบอกว่า เขาก็เอาพันธุ์ทุเรียนไปจากแหล่งเดิมนั่นแหละครับ ไปปลูก ไม่ได้เป็นสายพันธุ์ใหม่ แต่พอไปปลูกในสภาพพื้นดินที่ แตกต่างกัน และต้องการที่จะสร้าง โลโก้หรือว่าสร้างแบรนด์ นะให้รู้สึกว่าทุเรียนนี้ เป็นทุเรียนมาจากไหน นะอย่างปลูกทางศรีสะเกษ เขาก็จะเรียกกันว่า ทุเรียนเขาก็ไปตั้งว่าเป็นทุเรียนภูเขาไฟ เพราะดินแดนแห่งถิ่นนั้นอย่างท่านไปที่ บุรีรัมย์ นะฮะขึ้นไปเที่ยว ที่พระอาทิตย์ส่องสว่างถึงกันนั่นนะ นะครับในบางช่วงบางเวลานั้น นะนั่นก็ ก็เป็นดินแดนที่เป็นภูเขาไฟแต่อดีตที่ผ่านมา ทุเรียนอย่างทางอุตรดิตถ์ ก็มาโด่งดัง โดย กระแส นักข่าว นะฮะก็มี หลงลับแลหลินลับแลอะไรเงี้ย ในขณะที่ทางตะวันออกไปปลูกทาง อุตรดิตถ์ไปปลูกทุเรียนก็ปลูกเรียกว่า เกือบจะเรียกว่ากระจายกันไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะทางใต้ ก็มีอย่างป่าละอู นะฮะทางประจวบแล้วก็มีเยอะแยะไปหมด นะแล้วก็คนที่ปลูกทุเรียนมาแต่ดั้งแต่เดิม ในพื้นที่ ภาคใต้ ก็คือ โกดำ นะนายดำชิงสุวรรณโรจน์นี่ก็เป็น เกษตรกรที่ผมเคารพนับถือก็เคยไปนอน ที่บ้านท่านมาแล้ว ที่หลังสวนนะ สมัยก่อนท่านก็ปลูกทุเรียน จากทุเรียนแล้วเนี่ยท่านนี้มาปลูกส้ม นะเพราะว่าผมก็จำได้ว่าหนุ่มๆ ไปบรรยายเรื่อง ทุเรียนเรื่องส้มที่สวนโกดำเนี่ย ก็มีพี่น้องเกษตรกรทางภาคใต้ฟังกันแล้วคนใต้เนี่ยนะเวลาฟัง วิชาการเนี่ยนั่งฟังกันเงียบเลยนะฮะเรียกว่าตั้งใจมาก นะครับก็ อันนั้นก็เป็นแหล่งปลูกทุเรียนทีนี้มันก็เป็นผลดีตรงที่ว่าเรามีทุเรียนภาคตะวันออกเรามีทุเรียนทางใต้ เวลาการสุกแก่ของผลเนี่ยมันก็จะไม่พร้อมกัน ใช่ไหมฮะมันก็ก็ก็ไม่พร้อมกันตรงที่ว่า ทุเรียนตะวันออกออกมาก่อน นะบางทีเขาก็เอาเอาไปขายทางใต้แล้วทางนู้นก็อาจจะบอกว่าเนี่ยเป็นทุเรียนถวาย นะเป็นทุเรียนที่เขาทำออกนอกฤดูแอบ เวลาทุเรียนทางนี้หมดสมัยก่อนนะ เอาทุเรียนใต้ สุกช้ากว่า นะเขาก็เอาขึ้นไปขายบอกเนี่ยเป็นทุเรียนที่ทำนอกฤดูคือไม่ต้องไปคิดมากหรอกเรื่องนี้ก็เอาเป็นว่า มัน เรียกว่าซื้อขายกันไปมาเพราะว่าการคมนาคมในยุคก่อนนู้นมันก็ไม่ได้ง่ายสะดวกเหมือนอย่างยุคปัจจุบันก็ขนกันไปขนกันมาก็ช่วยกันขาย นะฮะอย่าไปถือเขาถือเรา นะครับ แต่ว่าไอ้ที่ผมเป็นกังวล แล้วก็เป็นห่วงและไม่เคยพูดให้ใครฟังมาก่อนเลยคือว่า คือการที่เราพยายามไปพูด ว่า ทุเรียนฉันไม่เหมือนคนนั้นทุเรียนฉันไม่เหมือนคนนี้ อย่างนั้นนะผิด ที่ผมว่าผิดเพราะอะไร เรื่องนี้เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับส้มโอ เวลาเราส่งนอกเนี่ย สมมุติ เขาต้องการพันธุ์นี้ ความจริงเรามีในประเทศเยอะนะ แต่ว่า เวลาไปอีกที่หนึ่งดันไปเรียกชื่ออีกพันหนึ่ง แล้วไปตั้ง เป็นทุเรียนของฉันอย่างเงี้ย มันมันก็เลยต่างชาติเขาก็ไม่ได้โง่เนี่ยเขาก็มาก็ต้องสืบต้องหาว่ามันใช่ไอ้พันธุ์ที่ว่าหรือเปล่าเนี่ยเหมือนอย่างตัวกรณีส้มโอ นะฮะ มีแต่ว่าไปเรียกอีกพันหนึ่งทั้งที่เป็นพันธุ์ดั้งเดิมแหละ ไอ้อย่างนี้ผมก็อยากจะฝาก พี่น้องเกษตรกรนะครับแต่ถ้าใครคิดว่า ทุเรียนของท่าน เป็นทุเรียนที่ รสชาติไม่เหมือนเดิมทุกอย่างไม่เหมือนนะ ท่านนำเสนอ กรมวิชาการเกษตรเลยครับ นำเสนอกรมวิชาการเกษตรแล้วก็ท่านก็จำเป็นผู้ที่มี ลิขสิทธิ์พันธุ์ นะฮะลิขสิทธิ์ในเรื่องเกี่ยวกับพันธุ์ นะครับของของท่านเอง นะอ้าวคราวนี้ยุคนี้มันยุคลิขสิทธิ์เนี่ย นะมันก็ว่ากันไป แต่ว่า ผมก็อยากจะให้เรียกว่าก้านยาวก็ก้านยาว ก้านยาวจันทบุรีก้านยาว ศรีสะเกษก้านยาว ประจวบหรืออะไรเขาก็เขาเรียกให้มันพันธุ์เดียวกันไป นะครับหรือจะเป็นหมอนทองก็หมอนทองที่นั่นที่นี่ที่นู่น ก็แล้วแต่ใครเชื่อถือเกษตรกรที่ไหน ก็ก็ว่ากันไปแบบนั้น นะครับ ทีนี้ถามว่าในยุคหลังๆเนี่ย ทำไมพันธุ์ทุเรียนมันไม่เยอะเหมือนแต่ก่อน ที่ทุเรียนสมัยก่อนมีหลากหลายพันธุ์เนี่ย เพราะว่า เวลาเขาขยายพันธุ์ เขาเอาเมล็ดเนี่ยไปปลูกครับ เอาเมล็ดไปปลูก พอเมล็ดไปปลูก มันก็เกิดการกลายพันธุ์ นะฮะ เกิดการกลายพันธุ์ แล้ว พอเขาปลูกต้นโต นะถ้าลูกไหนดีเขาก็เก็บ ต้นไหนดีก็เก็บตั้งชื่อ นะลูกต้นไหนไม่ดีเขาก็โค่นทิ้ง ทำไมต้องโค่นทิ้ง เพราะในยุคนั้นการขยายพันธุ์พืชยังไม่กว้างขวาง แล้วเขาเก็บภาษีกันเป็นต้น คุณมีทุเรียนกี่ต้นเก็บต้นแล้วเท่าไหร่ก็ว่ากันไป นะฮะประเทศไทยสมัยก่อนเป็นแบบนั้น ก็เกิดการคัดพันธุ์โดยอัตโนมัติว่าพันธุ์ไม่ดี โค่นทิ้งไปพันธุ์ดีเก็บไว้ คราวนี้ในยุคหลังๆเนี่ย เราก็เริ่มมีการขยายพันธุ์ นะทาบกิ่งติดตาต่อกิ่งหรือการตอนอะไรก็ว่าไป ซึ่งการขยายพันธุ์แบบนี้ มันจะคง สภาพพันธุ์เดิมไว้ ไม่กลายพันธุ์ แต่จะไม่ได้พันธุ์ใหม่ นะแต่จะไม่ได้พันธุ์ใหม่ เพราะฉะนั้นเราจึงมีทุเรียนสายพันธุ์ที่ ไม่หลากหลายนัก นะในในยุคหลังๆนอกจากว่าที่ทาง อันนี้พืชสวนพลิ้วเขา คิดค้นพันธุ์จันทบุรีหนึ่งสองสามอะไรก็ว่าไปนั้น นะ แต่ตอนหลังเนี่ยเราก็ประยุกต์ประยุกต์ยังไง ประยุกต์โดยที่ เอา ต้นต่อเดิม แล้วเอาต้นเพาะเมล็ด แต่ละเมล็ดเนี่ย นะที่ขึ้นมาเป็นต้นนะต้นสมมติเท่านิ้วชี้เนี่ย แทนที่จะไปรอปลูกจากนิ้วชี้ไปเป็นต้นใหญ่แล้วออกลูกเนี่ยไม่ต้องรอ เขาเอากิ่งนั่นแหละ ไปทาบ นะ ไปต่อ กับต้นต่อเดิม คราวนี้เขาก็แท็กไว้สิครับว่า ต้นนี้จากเมล็ดหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามอะไรก็ว่าไป แล้วก็ดูว่าผลที่ออกมานั้นน่ะ ในแต่ละเบอร์เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง ซึ่งท่านก็สามารถที่จะทำได้นะ นะเราก็ถ้าอย่างนี้เราบอกโอ้ยไอ้ต้นไอ้ลูกนี้ดี ทรงสวยรสชาติดีอะไรต่ออะไรดี เราก็อาจจะมาตั้งชื่อใหม่แล้วก็ขยายพันธุ์กันต่อไปนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของตำนานทุเรียนหรือจะเรียกว่าเล่าเรื่องทุเรียนให้ฟังนะก่อนที่จะ คนที่คิดจะปลูกยังไงอะไรฟังทิดบ้วนใจเย็นๆครับผมนะผมอยากเล่าให้มันละเอียดละออไปนะฮะ
ท่านผู้ฟังที่ฟังผมคุยอะไรแล้วมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับส่งจดหมายมาก็ที่ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสาม หนึ่งสี่ศูนย์ หรือถ้าจะฝากคำถามก็ให้ส่งไปที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ กรุณาอย่าฝากข้อความใดๆไว้ใน inbox นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร